นัดไอ้สัตว์ เฮ้ยมันแดกไอ้ป่าไปแล้วมันแดกไอ้ป่ากันไปแล้ว
เอ้า พี่ป่ายินดีต้อนรับยินดีต้อนรับยินดีต้อนรับ
โอ้ทีนี้อยู่กันเพียบเลยนะเรา
ยินดีต้อนรับ
โอ้โห อย่าเบียดเลยอย่าเบียดทุกคนอย่าไปไหน
เบียดเบียด
ไอ้เขาเปียก
เดี๋ยวมันจะมีคนใหม่เข้ามาอีก
ยินดีต้อนรับ
เนี่ย
แล้ว
อะไรวะ
พี่นัทเอาไอ้มุกเข้ามาให้หน่อยพี่นัทเอาไอ้มุกเข้ามาให้หน่อยอยากคุยกับไอ้มุกพี่นัทเอาไอ้มุกเข้ามาให้หน่อย
กระทูอะไรกินทีละตัว
มันทั้งมืดและหนาว ยังแฉะแล้วก็แน่นด้วย พี่นัท นะสักทีดิพี่นัทอมสักคนหนึ่ง
นั่นแต่กูนั่นแต่กูนั่นแต่กู นั่นแต่กูนั่นแต่กู
ยินดีต้อนรับยินดีต้อนรับ
นั่นแต่กู นั่นแต่กู
ยินดีต้อนรับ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 
นั่นแต่กู ไม่ได้นั่นแต่กูไม่ได้ ไอ้นายเป็น stalker ไอ้เหี้ย
เสียงของนายส่งไปไม่ถึงแล้วละมันกดโหวตไม่ได้หรอกถ้ายังไม่ซ่อมไฟนะ
โน
ยินดีต้อนรับ
นั่นแต่กู
เอากูขอแทงมึงก่อนไม่ได้หรอวะเฮีย
เราน่าจะแก้แค้นพี่แต่แรกไอ้
อันนี้คือไม่มีใครไปป้อมกันเลยเว้ย
นายนั่นแต่กู
เชี่ยเขากำลังจะฆ่ากันเลยดูป่ะ
แม่งแดกเพื่อนกูไปหมดเลยไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยนกกระทุงแม่งโกงจังวะ
มึงไม่สงสัย
มันโกงมันคือแบบไอ้โลที่ต้องต